มาประกอบก็คือเราประกอบเรื่อยๆครับ
ประกอบเรื่อยๆ คือไอที่มาอย่างนี้คือยังไม่ได้ประกอบใช่ไหม
ครับก็คือ
นี่ผมถ่ายเลยนะ
ได้พี่ก็คือพวกเนี้ยเฮียเขาซื้อเหมามาพี่ก็ซื้อมาก็คือเสี่ยงอะพี่ว่าได้รถดีไม่ดี มาก็
ก็ซื้อมาลงเป็นคอนเทนเนอร์เลย
ครับ
ลงอย่างนี้เลย
ครับก็
แล้วก็เสร็จปุ๊บก็ค่อยๆเอามาประกอบ
ครับแล้วก็รื้อออกมาทำเรื่อยๆ
เหรอ
ครับ
คุณเป็นคนรื้อเองไหม
ไม่ครับฟังรื้อพี่
เหรอเอานึกว่าคุณรื้อเอง
ครับ จะ แยกกองเป็นแม่บ้านมีเกียร์แม่บ้านเฟรมตรงเฟรมโค้ง แต่ก็บางครั้งเราไม่มีที่เก็บเราก็ต้องเอามาจับนอนขึ้นไปไงครับพี่
แยกเป็นประเภทเลย
ก็แยกพี่แยกมีเกียร์ไม่มีเกียร์รถเฟรมอลูเฟรมเหล็กพวกเนี้ยแยกหมดเลย
อ๋อแล้วราคาล่ะครับแล้วราคาเราก็
เฟรมตรงเฟรมโค้ง ก็เป็นราคาขายหน้าร้านเนี่ยพี่
ขายหน้าร้านก็จะติดราคาไว้แต่ละคันเลยอย่างเช่นอย่างเงี้ยอันนี้คือติดราคาไว้อย่าง
ใช่ครับ
เงี้ย 3,000
ครับอันนี้ก็เปลี่ยนยางแล้ว
แล้ว ถ้าเกิดเราซื้อเยอะๆล่ะครับถ้าเกิดมีลูกค้า
ก็ถ้าซื้อลูกค้า
ซื้อ 10 คันอะไรอย่างเงี้ย
ก็พวกนั้นจะตีเป็นราคาส่งพี่
อ๋อ
บางคนได้พวกนั้นพวกลูกค้าที่ซื้อ10 คันจะเป็นแบบว่าเอาไปขายแล้ว
หรือไม่เขาก็เอาไปให้เช่าไปทำธุรกิจ
ใช่เขาก็จะ
ไปให้เช่าตามสถานที่ท่องเที่ยว
ซื้อเป็นราคาส่ง
ส่ง
แต่คือ
ก็จะไม่ถึงเท่านี้ใช่ไหมฮะ
ค่าก็ราคาก็จะลงจากป้าย
จากป้าย แต่ถ้าสมมุติซื้ออย่างเงี้ยต่อรองกันได้ไหมอย่างลูกค้ามาดู 3,000 อย่างเงี้ย
3,000ซื้อ3,000ต่อรองก็
ซื้อคันเดียว
คันเดียวก็ต้องถามเฮีย
ต่อรอง ลดได้ไหมราคาเท่าอะไรเงี้ย
แต่ก็อาจจะมีนิดหนึ่งอาจจะไม่เยอะมากเพราะว่า
ก็นิดนึงแต่ว่า
ต้องดูด้วยจักรยานคันนี้อย่างคันนี้เปลี่ยนยางมาแล้วแล้วเฟรมสไตล์เนี้ยก็คือจะลดไม่ได้แล้วเพราะยางนอกใน600แล้วพี่
อ่าฮะ ลดไม่ได้ อ๋อก็คือ service อะไรให้หมดแล้ว
ใช่ครับ
ให้หมดแล้ว
แล้วคันนี้มีดุมปั่นไฟมีเกียร์ดุมด้วย
อ๋อ
แล้วเกียร์ดุมข้างหลัง
เกียร์ดุมอ๋อมีเกียร์ดุมด้วย
ใช่ครับ
โห 3,000 ถูกมากเลย
ถูกพี่ถูก
มีเกียร์ด้วยมีดุมปั่นไฟอีก
แต่ยางนอกในก็ 600
แม่บ้านยางนอกในเปลี่ยนให้หมดแล้ว
ใช่ ก็คือเอาไปใช้ก็จบเลยพี่
โอ้โห ก็เส่วนใหญ่ที่ผมเห็นก็ประมาณ300แม่บ้านอันเนี้ยเอ้ยไม่ใช่ 300โทษที
ก็ 3,000 2,000 กว่า
3,000 3,500 นี่คันใหญ่หน่อยใช่ไหมฮะ
พวกนี้คันนี้อย่างคันนี้3,500ก็เปลี่ยนยางนอกในบิดโตนด้วยตรงนี้ล้อตะเลด
โอ้ล้อเตนเลสด้วย
ใช่ครับแล้วก็ตะกร้าก็ใส่ใหม่
คือว่าถ้าเกิดซื้อคันเดียวก็อาจจะอย่างเงี้ยไม่ต้องลดแล้ว
ใช่ก็ จบแล้วพี่
แต่ถ้าเกิดหากซื้อยกเหมาอย่างเงี้ย10 คัน ก็อาจจะลด
ราคาก็ลง
ราคาจะลงใช่ไหมฮะ
ครับลง
โอ้เยอะแยะเลยนะครับมันเยอะขนาดนี้จำราคากันได้ไหม
ก
ก็คือติดไว้เลยทำเสร็จ็ก็จะติด
พวกเนี้ยทำเสร็จก็จะจอดฝั่งหนึ่งก่อนแล้วก็ติดป้ายราคาพี่
ก็ดูประเมินก่อนว่าราคาเท่าไหร่ยังไงอย่างนี้ใช่ไหม
เฮียเขาจะมาเช็ครถก่อนว่าเนี่ยคันนี้มันโอเคยัง
ฮะ
ถ้าไม่โอเคเฮียให้เอากลับไปบิวใหม่อีกรอบหนึ่ง
เอากลับ ไปบิ้วใหม่โอ้แสดงว่าเฮียนี่ต้องเก่งขี่จักรยานมาก
ไปเช็ค ก็เช็ค เขาดูถ้ายางไม่โอเคแล้วเฮียเปลี่ยนยางเลยแล้วเขียนราคาเพิ่มไป
มีทั้งจักรยานสะสมด้วยอะไรด้วยโอ้นี้รวมทั้งของเด็กเนี่ยให้เลย
ครับ
6,500 รวมทั้งตะกร้าเด็กเลย
นี่มาอย่างนี้เลยพี่
ส่วนใหญ่จะเป็นจักรยานที่มาจากญี่ปุ่น
ครับ
ใช่ไหมฮะแต่ว่ายี่ห้ออาจจะเป็นยี่ห้อของยุโรป
ใช่ก็มีหลายยี่ห้อพี่ยี่ห้อญี่ปุ่นยุโรป
แต่ว่าเหมือนกับว่าคนญี่ปุ่นเขาซื้อไปใช้แล้วเขาก็เอา
ใช่ครับ ใช่ครับ
มาเป็นคอนเทนเนอร์เลย
ครับ
แล้วรถจะมาลงเรื่อยๆฮะเป็นเดือน
ก็แล้วแต่ช่วงว่ามีใครเอาเข้ามาไหมหรือว่ามีตู้เฮียเข้ามาไหม
แล้วแต่ช่วง อ่าฮะ
ตอนนั้นช่วงนี้มันจะเข้ายากก็จะมีน้อย
ช่วงโรคโควิดอะไรอย่างนี้
ใช่เพราะถ้าเมื่อก่อนนะจะเยอะมาก
นี่ขนาดมีน้อยนะเนี่ย
น้อยพี่น้อยเมื่อก่อน
<laughs> นี่น้อยนะโอ้โหนี่เรื่องโกดังนู้นผมยังไม่ได้ไปดูนะเนี่ย
น้อย ใช่เมื่อก่อนตรงที่จอดเบนซ์กับรถพวกนั้นจะเป็นจักรยานทั้ง
โอ้โห นี่เรียกได้ว่าใหญ่ที่สุดในกรุงเทพเลยไหมเนี่ย
น่าจะใหญ่สุดพี่
ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพเลย
ครับ
มีเสือหมอบเสือภูเขามีหมดเลย
มีหมด
รถพับอะไรมีหมดเลย
มีหมดรถพับยี่ห้อรถพับเฟรมเหล็กมีหมดเลยรถพับแบรนด์มีหมด
เหรอฮะแล้วก็จะติดราคาไอโกดังข้างในนี้จะติดราคาไหมฮะส่วนใหญ่ก็มีบ้าง
พวกรถพับหายากล้อเล็กก็มี มีครับก็ติดหมดเลยพื้นที่เสร็จแล้ว
เดี๋ยวผมค่อยพาชมให้ทั่วเลยนะวันนี้แล้วก็ จักรยานที่อยู่ในตู้นู้นก็คือเป็นจักรยานแบบหายากสะสมจริงๆตรงตู้นี้
จากพวกรถพับพวก จากพวกบอมตันจักรยานยี่ห้อ
ก็คือ ให้เข้าไปดูด้วยแต่ตรงนั้นจะไม่มีราคาเนื่องจากราคามันสูงจะต้องคุยกับเฮียเอง
ครับ
ว่าอยากได้โหบอมตันนี่เป็นแสนเลยนะ
ครับมีบ
8-9 หมื่น 6 หมื่น
อมตันมีใจแอนคีฟหายาก500 คันในโลก
500 คันในโลก
ก็มีคันนเนลหมอบคาร์บอน
อ่าฮะ
พวกรถแต่งของเฮียด้วยก็มันก็มีเยอะ
แต่เฮียก็ขาย
ก็ต้องติดคุยกับเฮียครับ
ต้องคุยบางคันเฮียไม่ขาย
ใช่ครับ
แต่บางคันก็ขาย
ครับ
แสดงว่าเฮียก็สะสมร
ใช่ครับ
ถจักรยานด้วย
ใช่ครับ
แล้วก็มีอุปกรณ์ตรงนี้
อุปกรณ์ service
service ทั่วเลย ตรงนู้นก็มีเฟรมขาย
ก็มี ก็พวกนั้นก็เฟรมนั้นก็ขาย
ขายเป็นแยกชิ้นก็มี
ก็
เห็นที่แขวนมีเฟรมมีล้อมีอะไรเต็มไปหมด
แต่ก็ต้องดูพี่เพราะว่าบางอย่างก็เก็บไว้สำรองอะไรที่ร้านด้วย
อ๋อรับซ่อมด้วย
รับครับ
หมายถึงว่าซื้อจากที่นี่ไปรับประกันด้วย
ก็ลูกค้ามีปัญหาก็เอาเข้ามาเช็คได้ตลอด
เช็คได้ถ้าเกิดเปลี่ยนอะไรก็คิดค่าอะไรไป
ใช่ครับแต่ถ้าไม่เปลี่ยนอะไรเยอะก็เช็คให้ฟรีก็ตั้งเบรกให้ฟรี
ก็มีช่าง
ก็มีค่า
ทุกวันเลย
ทุกวันพี่
เปิดทุกวัน
ทุกวัน
เปิดทุกวันไม่เว้นวันหยุดเลย
ครับ
โอ้โหแล้วอะไรถ้าซื้อจากที่อื่นมาเราให้มาซ่อมได้ไหมฮะ
ต้องถ้าเป็นรถญี่ปุ่นนะพี่ก็พอซ่อมได้ถ้าเปลี่ยนพวกยางพวกอะไร
ได้อ๋อรถญี่ปุ่นใช่ไหม โอ้โห นี่นะครับ ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวผมขอเดินชมทั่วๆเนาะ อยู่ที่พุทธมณฑลสาย4เนาะ
ครับผม
แล้วก็เดี๋ยวเบอร์โทรศัพท์มีอยู่หน้าร้านเดี๋ยวผมจะติดถ่ายเบอร์ติดต่อไว้ให้นะฮะ อันนี้คุณก็จะเดินดูลูกค้าแล้วปกติลูกค้าเยอะไหมครับวันนี้
ก็อย่างเมื่อเช้ามีไปเยอะแล้วไปช่วงหนึ่งพี่ตอนนั้นก็เหนื่อยเหนื่อยอ่ะ
อ่าฮะ
คันละตอนนั้นรถยังอยู่คันละ2,000นะพี่
อ๋อตอนนั้นคือยังไงนะรถ
รถตอนนั้นราคารถมันยังไม่ขึ้นนะพี่
ไม่ขึ้นอ๋อ
ใช่ครับตอนนี้ราคารถมันขึ้น
แต่ตอนนี้ก็ลงมาเยอะเหมือนกันนะช่วงนี้
ก็ขึ้นนะพี่ไม่ได้ลง
ไม่อ๋อก็คือ
เพราะว่ารถเข้ายากราคามันก็
รถเขายาก ก็สูงขึ้น
ขึ้นกัน
โอ้เสือหมอบก็มีเสือภูเขาเดี๋ยวผมจะพาไปดูทั่วๆเนาะเผื่อใครอยากได้อันนี้ที่ผมยืนอยู่ส่วนใหญ่จะเป็นรถแม่บ้านเนาะ
ครับ
ก็จะเห็นรถพับ
แม่รถพับมี
รถอะไรเงี้ย โอ้โหขอบคุณมากนะครับ
อย่างพวกนี้เป็นแม่บ้านโบราณ ไปรษณีย์โบราณนะพี่
ไปรษณีย์โบราณ
ครับ
ไม่หนักแย่เลยเนี่ย
งั้นหนักอยู่พี่แต่ว่าคนสะสมไง
อ๋อ
เฮียก็เอา
สะสมหรือไม่ก็ไปจอดหน้าร้านกาแฟ
ใช่ครับ ครับ
อะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่มันสวยเนาะ
ใช่ครับบอลหนังแท้อะไรแท้
อ๋อเนี่ย
อะไรเดิม
หรือไม่ก็ไปตั้งที่นี้เนาะพวกตามแหล่งท่องเที่ยวเขาใหญ่เชียงคานหรืออะไรเงี้ยแล้วก็ให้คน
ใช่ครับ
ถ่ายรูปนั่งถ่ายรูปหรืออะไรเงี้ยหรือไม่ก็ให้คนเช่าปั่น
ได้ ใช่ได้หมด
เนาะ แต่ช่วงนี้ตามแหล่งท่องเที่ยวมีคนหาจักรยานแม่บ้านไปเป็นจักรยานเช่าเยอะเนาะ
ครับ
บางทีก็มาซื้อ
ก็บางคนรีสอร์ทบางที่ก็มาซื้อไปให้เช่า
เหมาไปเลยทีเดียว10
ก็
คัน
11 คันนะพี่ล่าสุดนี้มาครับลงเพจร้านอยู่
อ๋อเหรอ อ๋อ มีเพจร้านด้วย
ครับ
เป็น Facebook
เจไบค์ สาย4พี่
เจไบค์ สาย4เป็น Facebook ใช่ไหมฮะเดี๋ยวผมขึ้นให้ที่คลิปด้วยเลยนะฮะ
ครับผม ได้ครับ
ขอบคุณมากครับเดี๋ยวผมขอเดินดูสบายๆเนาะ นี่นะฮะเจไบค์นะฮะอยู่ที่สาย4รถเพียบเลย ไงลูกชอบคันไหน ฮะ เป็นไงแจ๋วไหม โหเยอะมาก ตรงนี้โซนนี้จะเป็นโกดังข้างหน้านะฮะเป็นจักรยานพับ นะฮะ เห็นได้ว่าก็มีป้ายเขียวๆติดราคาไว้หมดเลย อันนี้ครับ 2,500 รถพับ นี่นะฮะ 2,500 นี่ 2,500 2,200 โอ้นี่มีสปริงใช่ไหมฮะ2,300มีโช้คด้วยอันนี้จะเป็นล้อน่าจะเป็นล้อ16เนอะ ล้อ16วันนี้ฝนตกนะฮะเย็นชุ่มฉ่ำนะฮะ ผมพา เด็กๆมาปั่นที่พุทธมณฑลนะฮะก็เลยแวะมา ถ่ายให้ชมนะฮะ เป็นโกดังจักรยานนะฮะเจไบค์นะครับ อยู่ที่สาย4นะฮะก็คือเลยพุทธมณฑลมานิดนึงอยู่ฝั่งเดียวกับพุทธมณฑลนะฮะเข้ามาทางสาย4เลยมาหน่อยนึง เห็นได้ว่าโอ้โหมันเยอะนะฮะเยอะมากแล้วก็มีราคาติด เนี่ย2,700นะฮะรถสภาพนี้อันนี้2,200นะฮะ ใครสนใจก็ลองมาชมกันได้นะครับ นี่นะฮะเดี๋ยวผมจะแปะเพจร้านไว้ให้เป็น Facebook นะครับ เหมือนเจไบค์ สาย4นะฮะเป็น Facebook นี่ฮัมเมอร์เนาะ เป็น4เดี๋ยวผมจะพาไปดูทั่วๆนะฮะโกดังข้างในแล้วก็มีรถสะสมด้วยรถสวยๆสำหรับคนที่ชอบจักรยานนะอยู่เป็นตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นรถเพิ่งเข้าใหม่เขายังไม่ได้ประกอบนะฮะเป็นกองๆเลยเห็นได้ว่าโอ้โห มันเป็นกองพะเนินเทินทึกขนาดนี้ อารมณ์ประมาณว่าอยู่ที่เชียงกงเลยนะฮะอยู่ที่แถวแถวอะไรนะที่เขาบอกว่า ขึ้นมาจากเรือ ไอ้แม่สอดอะ ตากอะ อารมณ์ประมาณว่า อะไรโกดังเฮียกวงใช่ไหมฮะไอ้ที่ท่าเฮียกวงอะไรตรงนั้นอะที่ผมเคยดูคลิป ที่อยู่แม่สอดนะฮะ เยอะจริงๆ นี่เป็นถังคู่นะฮะเนี่ย ยี่ห้ออะไรก็ไม่ทราบนะฮะ มันละลานตาไปหมด ครับ รถในบ้านก็เยอะ โอ้คันนู้นนู่นคันนู้นคันเล็กๆนู่น คันสีเงินนู่น น้องเขา บริการดีนะฮะเมื่อกี้อธิบายละเอียดเลย น้องที่อยู่ที่นี่นะฮะนี่คันนี้สวยเนาะ ราคาอยู่ไหนก็ไม่รู้นะหลุดไปหรือเปล่าไม่ทราบแต่ไม่น่าจะเกินประมาณ 2-3 พันหรอกฮะแถวนี้ประมาณ 2,000 นี่อยู่ติดกับนี่เลยนะฮะอยู่ติดกับถนนใหญ่เลยนะฮะอันเนี้ยถ้าวิ่งไปทางเนี้ย พุทธมณฑลจะอยู่ทางนี้แหละฝั่งเดียวกันนะฮะพุทธมณฑล ก็คือเป็นลานพุทธมณฑลนะฮะ นี่ฝนตกชุ่มฉ่ำนะครับ ติดตามชมไปเรื่อยๆนะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปชมให้ทั่วๆเลยข้างในนะฮะ ผมว่าน่าจะใหญ่และเยอะที่สุดแล้วมั้ง เลือกกันไม่ถูกเลยนะฮะ คือใครอยากได้เนี่ยผมว่า เลือกกันเยอะมาก นี่นะฮะตรงนี้จะเป็นที่เขามาลงจักรยานนะยังไม่ได้ประกอบ หรือจะมาเหมาซื้อตรงนี้ก็ได้ <laughs> เขามีราคาส่งด้วยนะฮะถ้าเกิดแบบว่าใครที่ แบบว่าซื้อเยอะๆนะฮะเนี่ย ก็มีราคาส่งนู่นมีโกดังข้างในนะตรงนู้น โกดังใหญ่เลยตรงนู้นเป็น เรียกได้ว่าก็โกดังใหญ่นะฮะ คุณวิวเดี๋ยวไปดูนู้นดิ ไอจักรยานอะไรนะ จักรยานสวยๆอ่ะแต่ระวังชนเขาล้มนะคันแพงๆอ่ะ ไปดูไหม ไปดูไป จักรยานแบรนด์แพงๆอ่ะตรงนี้นะฮะอันนี้เป็นโกดังข้างหน้านะครับ อ๋อนี่รถนี่เดี๋ยวตรงนี้สวย นี่แจ๋วอ่ะ เนี่ยทรงเนี่ยคนนิยมใช้กันเยอะนะ มีลายเซ็นด้วยหรือของใครก็ไม่รู้ ดูเบรกดิ คันเท่าไหร่เนี่ย มีไฟที่ดุมล้อด้วยเห็นไหมเนี่ยดุมล้อมีไฟด้วย 2,800 โอ้ 2,800 อย่างเงี้ย มีเสือหมอบด้วยหนุนเสือหมอบหลายคันแต่ต้องไปดูข้างในหนุนข้างในหนุนเยอะ วันๆขายได้หลายคันนะฮะเพราะว่าเขาบอกว่าคนมาดูเยอะเหมือนกัน ไป นู่นนะฮะโกดังตรงนู้นจะเป็นโกดังใหญ่เลยนะฮะ ตรงนู้นนะฮะ เนี่ยมีโอ้โหมี service ด้วยนู่นเขาประกอบกันอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวว่างๆไปดูเขาประกอบรถไปนี่ตรงนี้